พี่น้องสวัสดีครับเช้าวันที่4 มีนา 2566 ครับผมยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่เจแปนอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัด เซ็นโซ
จิ
จินะครับถือเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของโตเกียว ของญี่ปุ่นนะครับหรือนักท่องเที่ยวก็สิเอิ้นว่าวัดโคมแดง อันนี้เป็นวัดในนิกายมหายานกันไป ถือเป็นวัดที่มีความสำคัญมีเทศกาลหลายอะไรแนว นักท่องเที่ยวผู้ใดมาก็ต้องมาวัดนี้นะครับชาวญี่ปุ่นชาวต่างชาติผู้ใดมาต้องมานี่พี่น้อง พาเบิ่ง คนตะวันลังมาเสย อ่างฟังนั่นก็เสียงซิมซี่ ฟังนี่ก็มีเครื่องรางของขลัง ก็ ต้องเชื่อคือกันล่ะกับบ้านเฮามีเรื่องสุขภาพหน้าที่การงาน เรื่อง โชคลาภ นะ ก็ยังบ่ทันกล้าบูชาปานใดเพราะว่ายังบ่ทันรู้ว่า เดี๋ยวหยังบูชาเพิ่นมันมักกำแดงมันมักหยังเดี๋ยวมันคลั่ม นะแล้วเมียผมนี่ ตอนแรกว่าสิไปบูชามาแล้วนี่ แนวเห็นให้งามพอนะ เดี๋ยวหยังล่ะ ไป น่าสิมีเครื่องร่าง แนวให้เศร้าจมเนาะ ของขลังเป็น ของขลังบ่คือบาทเนาะ ของมีเหรียญเลยนี่ 20,000 เยนที่เหลือก็เป็นซ่องใส่คาถา บูชามาหนึ่งอันครับอันนี้ก่อน
อันนี้
อันนี้คือหยัง
คลอดบุตร
ไม่
มีสุขภาพที่ดี
ออกลูกแข็งแรง โอ้ยเก็บคนอยู่ข้างใน
<laughs> どこでもドア。
แล้วก็ต้องมาล้างมือล้างปาก เอามือแตะปากด้วย
いいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんな叶えてくれる不思議なポッケで叶え
วัดก็สิมีของขายคือวัดบ้านเฮานั่นล่ะครับ ของมีเครื่อง ร้านขายนั่นขายนี่อากาศก็ดีๆประมาณจะ5 องศา ฮอดแล้วตลาดปลาโทสุยุ นะครับขี่รถวนหาหมองจอดประสานโอ้ยสุวาสิมานะครับมองนี้น่าจะเป็นโซนรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวจะเป็นบรรยากาศเนี่ยเป็นร้าน หลายร้านเลย ในนี้จะมีตลาดอาหาร ญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อนะนี่คนต่อคิวกันหลายๆ โอเค Thank you very much. นี่อยู่ในตลาด โทโซยุ อยู่นี่กินแต่ญี่ปุ่นอย่างเดียว
大好きドラえもん。
นี่อ่ะชิมหน่อยสิกินครับยังไง อันนี้อูนิ มาเดี๋ยวเขามาลองทานนี่ เอากินให้มันเบียร์ไปเลย เบียร์ก็ เอาซิมเฮียสู อันนี้นะจะเป็นชุดรวมของปลาทูน่า นะครับ โอโทโร่ชูโทโร่อย่างแน่นี่แหละ ส่วนนี้ครับขาดไม่ได้สุมือเลยหอย อันนี้ไข่หอยเม่น สุดยอด3อย่างนี่แหละกินให้มันเบียร์ไปเลยครับ หนาว ซิมมึงกันนะแม่สู พี่น้อง ผมมา ผมกำลังสิยางว่ามันในเฮียหนูหน่อยว่า ผู้ใดคือบอกเล่าแต่โคกๆเลย นี่แหละคนบ้านเจ้าของมาจากไหนกันครับนี่
เฮ็ดงานเพิ่งเลิกงานจ้ะ
อ๋อพี่อยู่จังหวัดไหนสองคน
อุบลสามเลย
ญี่ปุ่นนี่คนอุบลสิหลายเนี่ยมั้ง เพราะว่าพวกเชฟนี่ไทยอุบลทั้งนั้นเลยเห็นไหม อ๋อ ผมอยู่เอะ มืออื่นจะกลับหรอก
จังหวัดเกินร้อยจังหวัดเกินร้อย
ผมถาม ตลาดนี่คืออย่าง โตซุยุ มันเป็นตลาดใหม่เลยเนาะแต่เก่ามันเป็น อ๋อ ที่ตลาดคาซิจิเอาไปข้างใน เอากลับ ตลาดแห่งนี้เนี่ย ขายก็ยังเป็นตลาดสดนี่แหละ เป็นของสดนะครับ โดยเฉพาะปลาทะเล แต่ว่าพ่อผมมาเบิ่งข้างในเนี่ย โอ้ปานห่างเลย อันนี้ตลาดสดด้วยเนี่ยพี่น้อง เป็นตลาด โอ้ ตลาดสะอาดสะอ้านครับ โอ้ นี่ร้านขายมีดพี่น้อง ขายมีดคั่วปลา
とっても大好きドラえもん。
โอ้บ่น่าเชื่อว่าตลาดเขาเฮ็ดดีครับ ตลาด โทโซยุ ถูกไหมเนี่ยเขาออกเสียงถูกไหม ฮะ แน่นอนแน่นอน